สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Epic Game ได้แจกเกม PC Build Simulator นะครับ ซึ่งสามารถรับได้วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ภายในเวลา สี่ทุ่มนะครับ โอเค เราเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าตัวเกมแล้วครับ ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากด New Game เล่นกันเลยนะครับ ก็อันที่ล็อกอยู่นะครับ จะเป็นตัว ดี แอล ซี ของเกมนะครับ โอเค เขาก็จะบอกว่า เออ Welcome PC Building Simulator ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้คุณไปที่ประตู แล้วก็เปิดอีเมลในคอมพิวเตอร์ซะนะครับ มาเปิดอีเมลดูนะครับ ก็จะมีบอกว่า ข้อความบอกยืมคุณไป สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ให้คุณเนี่ยช่วยอยู่ร้านดู พี ซี Shop ให้หน่อย เดี๋ยวจะกลับมาอีกไม่ช้านะ ก็ช่วงนี้ บริษัทของเราเนี่ยตกต่ำไม่มีเงินในบัญชีเลย ก็เราได้ยืม แล้วก็จ่ายภายในเดือนนี้ คุณจะต้องมีเงินเพียงพอสำหรับการจ่ายนะ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเขาให้ทำอะไร เขาก็บอกสวัสดีทีม ฉันคิดว่าคุณน่าจะช่วยฉันได้นะ คอมพิวเตอร์ของฉันเนี่ย มันทำงานช้าเหลือเกิน โดยปกติแล้วฉันคิดว่า เอ่อ มันอาจจะมีบางอย่างอยู่ก็ได้นะ ฉันไม่คิดว่ามันจะมีหรือว่ามันจะมีไวรัสนั่นเอง โอเค งานแรกของเรานะครับ คือเราเนี่ยต้องรีมูฟไวรัสออกจากเครื่อง ต่อมาอันที่สองนะครับ โอเค building พี ซี แล้วก็ลืมซื้อ power supply โอเค อันนี้ก็จะเป็นเมลเฉยๆนะ ส่วนงานที่เราต้องทำนี่จะเป็นรูปประแจเนี่ยครับ โอเค ก็เราก็จะได้มานะ ค่อยทำการสแกน ก็จะมีบอกว่าทำงานอะไรบ้าง เราคลิกขวาเพื่อยก พี ซี มานะครับ แล้วก็ทำงาน คลิกเข้าไปครับ โอเค need to run a virus scan นะ พี สาม on the cable ก็คือกดเลขสามเพื่อต่อสายคอมพิวเตอร์เข้ากับตัวเคสนั่นเองนะ ผมก็จะกดเลขสามปั๊บ อ่ะ ก็จะมีนี้ ก็ปึ๊บ กดค้างใส่ กดค้างใส่ เสียบสาย อ่ะ เสียบสาย เสียบสาย นี่ครับ ก็ให้ติดตั้ง ยู เอส บี Drive เพื่อที่จะลงโปรแกรมสแกนไวรัสนั่นเอง คราวนี้เรามาที่ Install ครับ แล้วไปตรง Tool Software จะเห็น ยู เอส บี Drive ตรงนี้ก็กดค้างปุ๊บ โอเค ทีนี้กด P เพื่อเปิดเครื่อง กด P ปุ๊บ ตรงนี้เครื่องเข้ามา กดที่ตรงนี้ Install Virus Scanner โอเค จัดไป ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ Add โปรแกรม กดตรง Virus Scanner อ่า คราวนี้ทำการติดตั้งนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ อ่า เขาบอกว่าต้อง restart เครื่องก็จัดไป อ่า Omega System คราวนี้เราจะได้ Virus Scanner ครับ แล้ว start scan ไป เกมฟรีต้องบอกต่อนะครับ คือเล่นมันมาก กด Clean File โอเค All done นะครับ คราวนี้เราก็จะ shutdown ครับ แล้วกด กด exit ออกมา อ่ะ คราวนี้ก็ยกเครื่องไปวางไว้ที่เดิมครับ โอเค Great job you need to collect pay and go to email and hit collect อ่ะ โอเค กลับมาที่เมลครับ แล้วก็กด collect อ่ะ ได้แล้ว หนึ่งร้อย ดอลลาร์แบบชิวๆ นะ คราวนี้เรามาที่ประตูครับ โอเค ending of the day นะ เราก็จะจบวันนี้ไป เพราะว่ามันไม่มีเมลเข้าอีกแล้ว แล้วก็ end day ไป อ่ะ ง่ายๆ ข้ามวันอย่างนี้เลย โอเค go to work นะ วันนี้ก็เป็นวันใหม่ ก็มาดูเมลกัน ก็เราจะสนใจที่ตัวเฟืองซะเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตัวพัดลมอะไรแบบนี้นะ พัดลมเนี่ย เราจะเป็นจะต้องมี เก้าเจ็ดศูนย์ ก่อนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเออ My Graphic Card เนี่ย มันพังซะแล้ว ก็คือต้องการจะซ่อม โดยการเปลี่ยน NVIDIA เก้าเจ็ดศูนย์ แบบเดิมนะ หรือว่าดีกว่า ก็ ฉันก็จะวางไว้นะ เอาจะวางที่ เอามาจะ เอ้ย จะเอามาวางไว้ที่ร้าน เออ อ่ะ เรามาทำอันนี้ก่อนดีกว่า เขาก็บอกว่าให้ remove ไวรัส แล้วก็ clean off that นี่คือการทำความสะอาดเครื่องนะครับ ก็คือจัดการฝุ่น อันนี้จะเป็น install โมตัวนี้ ห้าร้อย กิก หรือว่าดีกว่านั้นก็คือเหมือนลง เอช ดี ดี ใหม่ครับ Hard Disk Drive นะครับ โอเค ผมจะรับสองอันนี้ก่อน โอเค ผมรับรับมาให้หมดเลยดีกว่า อ่ะ โอเค ก็จะรับมาหมดแล้วนะ ก็จะเห็นว่ากล่องยังไม่มาตั้งนะ เราก็ทำการไปที่หน้าประตูครับ แล้วก็ end the day โอเค ก็จะมีบอกว่า นี่นะ มีของมาส่งภายในสามเมลเนี่ย เราก็จะบอกว่าทำอะไรบ้างนะ เราก็ทำ quest fix ไปก่อนครับ เราจะต้องหาเงินมาซื้อของนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่แปดสิบห้าดอลลาร์ถูกไหม โอเค อ้าวไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวดูนี้ อ่า ตรงนี้ สแกน remove virus โอเค ขั้นแรกนะครับ เราคลิกเข้าไป แล้วก็ทำความสะอาดก่อน ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะ remove ออกมานะครับ โดยการกดเลขสอง กดค้าง แล้วก็เอาน็อตออก โอเค เราจะเอาด้านหลังออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสองฝั่งไง เราก็ทำความสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง โอเค เมื่อเราเอาออกแล้วนะครับ เรากดมาที่เลขหนึ่ง install แล้วมันจะมีสเปรย์สีแดงเนี่ยครับ โอเค เราซูมเข้าไปใกล้ๆโดยการใช้เมาส์กลางนะครับ ลูกกลิ้งลากเข้าไปแล้วก็ฉีดไปเลยครับ โอเค เนี่ยมันก็จะแบบเงาๆเลยเห็นไหม มันก็จะเริ่มสะอาด อ่ะ ดูด้านหลังก่อน โอเค ด้านหลังตรงนี้ อ่า ก็จะเริ่มดำ ทำความสะอาดตรงนี้ โอเค ก็ทำการ install เหมือนเดิมครับ มาตรง พี ซี Part นะครับ ใส่ Side Panel ก็คือตัวฝาปิด แล้วก็ใส่ Side Panel เหมือนเดิม มาครับ ติดสายกดเลขสาม เคเบิล คลิกค้าง วาง ไป เรามาจะประกอบลงสแกนไวรัสก็ต้อง install ตัว tool ยู เอส บี นะ ก็กด P ปั๊บ มา แอดโปรแกรมเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไวรัสสแกนเนอร์ restart ไป Start scan ไปเลยครับ โอ้ไวรัสเยอะนะเราเนี่ย เอาเครื่องไปทำอะไรมา ก็ shutdown เป็นที่เรียบร้อย Exit ออกนะครับ เอ เอ้ย เราทำความสะอาดไม่เกลี้ยงเหรอ อ๋อ ข้างบน เดี๋ยวนะ ขอขอ ต้องถอดออกมาก่อนนะ เดี๋ยวขอรีมูฟพวกนี้ออกก่อน แม่ฝาไม่เกลี้ยงไม่เนี้ยบเลยเรา นะ โอเค ชึบ อ่า เรียบร้อย อ่า ใส่กิ้ง ใส่กิ้ง ยกออกไปส่งครับ จะวางไว้ตรงนี้ ก็ไปรับตังค์ก่อน เราจะได้มีตังค์ซื้อของอะ collect หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ก็มาดูตรงนี้ เก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยยังซื้อไม่ได้ โอเค หมดตัวนี้ ห้าร้อย กิกะไบต์ ตรงช็อปครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำการ์ดจอทิปผมนะ การ์ดจอทิป กราฟิกการ์ด นี่ คุณดูดิ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ นี่ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะ โอ้โห หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ แม่ สามศูนย์แปดศูนย์ ยังไม่มานะ เอ่อ มันต้องเลเวลสูงด้วยนะ ถึงเราจะซื้อของแบบดีๆได้ โอเค ผมก็มาลองดูกัน ดูตรง storage นะครับ เขาบอกว่ามอตอนี้ ห้าร้อย กิกขึ้นไป อ่า ห้าสิบ แล้วก็ add to cart นะครับ แล้วกด โอเค ไป อัพได้อย่างรวดเร็วอ่ะ มีการโปรโมชั่น ก็ส่งพรุ่งนี้เลยนะ โห ไวมาก Lazada Shopee ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย โอเค end the day นะครับ ก็ go to work โอเค you have new ride ก็คือมีของมาส่งชิ้นใหม่ อ่า เราก็ยกตัวอัปเกรดมาใส่นะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำอันนี้ได้เนี่ย เราก็จะไปซ่อมการ์ดจอเขาได้นะ อีก อีกเคสหนึ่ง เอ้ย ไม่ต้องก็ได้ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ผมถอดออกมาแล้วอ่ะ โอเค ต้องไปเปิดฝาหลังนะครับ โอเค คราวนี้เราเปิดนี่ออกมานะครับ แล้วก็ install ตัว ตัว storage ไป วางตรงนี้ ที่เราใส่กลับเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ต่อสาย โดยการมาที่ cable ออกติด นะครับ แล้วก็ติดตั้ง พี ซี Part Side Panel ก็คือฝาหลัง นี่ไง การขันน็อตแบบล้ำๆอ่ะ ขันขันทะลุเลยอ่ะ <laughs> Side Panel ครับ ไป โห มุ่งมั่นเป็นช่างคอมสุดเทพ ก็ install ไม่ใช่ดิ เราต้องมาตรงเคเบิล ใส่สาย การซ่อมคอมที่ดีเนี่ย เราจะต้องเปิดติดด้วยนะครับ ถ้าเปิดไม่ติดนี่ซ่อมคอมทิปเลย กด P เพื่อเปิดเครื่อง โอเคก็เปิดได้เรียบร้อย shutdown ครับเอาไปส่ง ปั๊บ แล้วก็มารับตรงเมล เฮ้ย อะไรเนี่ย Replace Air Cooler โอเค รับไปเลย Zotac หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti Collect ไปครับ ก็จะได้ สี่ร้อยสามสิบห้า เนาะ ซึ่งเจ้านี้เขาบอกว่าต้องการ เก้าเจ็ดศูนย์ ก็ซื้อให้เขาไปครับ เก้าเจ็ดศูนย์ พี่จัดให้เลยน้อง ครับ เกมเมอร์ เอารุ่นธรรมดาพอแหละ ถูกดี ที่เหลือกำไร รู้สึกว่าเจ้านี้จะได้ ห้าร้อย มั้ง อ่ะ กลับมาที่ประตูครับ แล้วก็ โห เก้าเจ็ดศูนย์ มาส่งวันที่สิบ โอเค เดี๋ยวเราส่งสั่งทำของคุณอันดรีก่อน ออดรี ออดรี end the day ไป นะ โอเค คุณออดี้ เอาไปวางไว้ก่อน น่าจะ clean out of dust ก่อนไหม โอเค air cooler air cooler เราไม่มีตรงนี้ ก็จะดูของได้ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ซื้อก่อน ซี พี ยู cooling ยี่สิบห้า ดอลลาร์ รวมค่าส่งก็จะเป็น สามสิบห้า ก็มาดูว่าของส่งวันไหนนะ การใช้ โห อีกนานเลยอะ เก้าเจ็ดศูนย์ ก่อนแล้วกัน วันนี้ก็มีของมาส่งก็คือ เก้าเจ็ดศูนย์ นั่นเอง วันนี้เอาไปวางก่อน
Gotta think through each component decision. Building the ultimate P C is my vision.
We can BIOS to apps to disk utilities.
เปิดออกมา
Construct this beast to the best of my ability. Buy off the shelf, yo, I roll my own. Customize specs are the ultimate goal.
Install ตัวกราฟิกการ์ด
Liquid cool from top to the floor.
โอ้ ราคาตก
Gotta keep that head down, yo, the power is
ของ มือสองก็อย่างเงี้ยปกติของมือสองมันจะแพงไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นการ์ดจอเนี่ย
The
เอาความเป็นจริงก่อน
overclock call latest released. Powers all things with the greatest of ease.
ปั๊บ ตั้งเรียบร้อย
Cranking up overpowered clocks. Next up comes the random access memory.
แล้วก็
Yo, minimum sixty-four gig,
ใส่ฝา
steadily. Choose a name brand, it's freaking pedigree.
ใส่แผง ไป
I notice the change in performance incredibly.
ป๊าบ
Yo, I got these games where I gonna store 'em?
Solid state discs, fool. I just told ya, terabytes minimum.
มามา
I'm talking when you got space to spare these discs, you know I'm filling them.
ดูว่าเปิด ติดหรือเปล่า
Gotta think through each component decision. Building the ultimate P C is my vision.
เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้านี้ไม่มีลงไวรัสอะไร เฮ้ย ลงไวรัส ล้างไวรัส
Construct this beast to the best of my ability.
อืม ก็ยก ไปส่งครับ ก็มารับเงินในอีเมล
You know, great graphics don't come for free. For my G P U,
collect ไป
the RAM's gotta be
อ่า ดูว่ามี อะไรบ้าง
double data rate, type five serious.
อัปเกรดแรมเป็นสิบหก
Yo,
กิกอ่าอันนี้อัปเกรดแรม
I told you that this stuff was serious. Whole thing cooled with external.
โห จ่ายบิล เก้าสิบหก ดอ ล
If there were better choices, yo, I must have missed it.
โอเคเรา ถึงเวลสองเขาก็จะบอกว่า
Fill the case
unlock ซี พี ยู Intel Gen หก
not just red, pink, or green.
แรม สองพันหกร้อยหกสิบหก บัตนะครับ แล้วก็ Auto Connect to ก็รายละเอียดต่อไปนี้สามารถซื้อได้ในร้านค้า Corsair เอ็ม แอล
Think through each component decision.
บลาบลานะครับ เยอะแยะไปหมด โอเค
Building the ultimate P C is my vision.
จ่าย ค่าไฟเรียบร้อย ค่าไฟแพงแพง เกือบ สามพันอยู่
Can BIOS to apps to disk utility.
โอเค อ๋อ ลืมซื้อ
Construct this beast to the best of my ability.
แรมนะครับ ตัว Memory สิบหก แล้วกัน ร้อยสามสิบ ส่ง สามถึงห้า วัน ไหน End of the day เฮ้ย แรมมาแล้วว่ะ อย่างไว เราก็อัปเกรดแรมให้พี่เขาเลยแล้วกันนะครับ อัปเกรด ตัวนี้ไอ้ฟิก อัปเกรด อัปเกรด ครับ เปิดขันน็อต ปึ๊บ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  อ่ะ คราวนี้ก็เอาตัวแฟนออกมา ก็ เอาแรมออกมานะครับ แล้วก็ install memory ชิบชาร์ป โอเค แล้วก็มาตรง เคเบิล ใส่ฝาไว้ใส่ฝา มา เปิดเครื่อง ดูไว้นะครับ หลักการซ่อมคอมที่ดี คอมต้องเปิดติด นี่ไง เรียบร้อย shutdown ครับ เอาไปส่ง ร้อนเงิน ร้อนเงิน ช่วงนี้ร้อนเงิน อ่า ก็มาดูกันว่า เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมาตอนไหน เอ้ย เก้าเจ็ดศูนย์ มาแล้วใช่ไหม นี่เขาทำอะไรวะ อ๋อ เก้าเจ็ดศูนย์ เราส่งไปแล้ว Replace Air Cooler อ๋อ แล้ว Air Cooler เรามายัง มาพรุ่งนี้ โอเค ก็รับ Air Cooler แล้วก็ซ่อมอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวางแล้วก็เช็คอีเมลก่อน เผื่อมีเคสใหม่มาให้เราทำกันอีกนะครับ เค แอม รีมูฟไวรัส โอ้ ชิวๆ อันนี้ โอเค Clean out of dust เอ้า หมดอายุเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  ผมไม่ได้เช็คเมื่อกี้ เอ้า เกมเลย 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 โอ้โห อดตั้งร้อยดอล วันที่สิบสองเหรอ วันที่สิบสองก็ วันนี้เหรอ เอ้า วันนี้ โอเค พลาดไป quest หนึ่ง ไม่เป็นไร เราก็ยังได้กำไรอยู่ดี แต่ว่าคือถ้าเกิดเราไม่ได้รับเคสนั้นนะ คือเวลเราก็จะช้าครับ ประเด็นคือมันเป็นงานที่ง่ายๆนะ ก็ขอเลย Install Compressor คือ ฉีด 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 ทำไมมันไม่ขาวขึ้นมาเลยวะ เพราะนี่นี่นี่ดำขึ้นมาแล้ว อ่ะ สะอาด อีกฝั่งหนึ่งก็ รีมูฟ ออกมา โอเค ขันน็อต ขันน็อต เอ้าผมลืมติดตั้ง เดี๋ยวนะ Air Cooler ด้วยว่ะ พลาดไปได้ไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกลับไปทำโอเค Remove Air Cooler ถอดสายก่อน ถอดสายพัดลม ตัว ซี พี ยู Cooling วางไป คราวนี้ก็ใส่สาย ครับผม แก๊กแก๊กแก๊กโอเค โอเค คราวนี้ไปรับครับ โอเคครับ ก็การเล่นเกมหลักๆประมาณนี้นะครับ สำหรับการซ่อมคอมทิป ประกอบคอมทิปของเรานะครับ ก็ถ้าเกิด quest หมดแล้วนะครับ เราสามารถทำได้เรื่อยๆเลย โดยการไปวันถัดไปเนาะ เนี่ยเมื่อเรารับแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าของหรือว่าลูกค้าเราเนี่ยจะเอามาส่งวันไหน ก็จะมีบอกไว้ตามชื่อเมลที่เขาส่งมาเลยนะครับ ส่วนสีแดง Pay Rent เนี่ยจะเป็นพวกจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจ่ายค่าเช่านั่นเองครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ